นักเตะในดวงใจของผมอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่น ผมชื่นชอบคิเลียน เอ็มบัปเป้ เขาเป็นไอดอลของผม ผมพยายามลอกเลียนแบบ และพยายามเรียนรู้สไตล์การเล่นของเขาอยู่เสมอ สวัสดีครับโฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของนิวคาสเซิ่ลเตรียมปิดดีลยอดแข้งพรสวรรค์แห่งลีกเอิงฮูโก้ เอกิติเก้ คำพูดเมื่อช่วงต้นคลิปที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือการให้สัมภาษณ์ของฮูโก้ อิกิติเก้ที่ได้พูดถึงไอดอลของเขา เอกิติเก้ครับกำลังถูกจับตามองเป็นอย่างมากเขาเป็นนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีอนาคตไกล ตอนนี้มีสโมสรยักษ์ใหญ่ให้ความสนใจตัวเขาหลายทีมไม่ว่าจะเป็นทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ บาเยิร์นมิวนิก และเปแอสเช โดยก่อนหน้านี้นะครับทางฟาบริซิโอ โรมาโนได้มีการรายงานข่าวว่านิวคาสเซิลกำลังปิดดีลกับฮูโก้ อิกิติเก้ดาวยิงฝรั่งเศสวัย 19 ปีของสโมสรแรงได้แล้วโดยจะมีการเซ็นสัญญายาวกันถึง 5 ปี นอกจากนี้นะครับก็ยังมีโลอิกทานซี่ผู้สื่อข่าวจาก RMC Sport ในฝรั่งเศสก็ได้รายงานข่าวว่าค่าตัวของฮูโก้ อิกิติเก้จะอยู่ที่ราวๆ 36 ล้านยูโรบวกกับออปชั่นอีก 10 ล้านยูโร และในเวลานี้นะครับสื่อทางอังกฤษอย่าง Sky Sport ก็ได้มีรายงานข่าวว่านิวคาสเซิลใกล้ปิดดีลกับฮูโก้ อิกิติเก้ได้แล้วด้วย โดยในตลาดนักเตะรอบนี้นะครับถือว่าเป็นตลาดที่ลุ้นสุดๆเลยครับสำหรับเหล่าทูนอาร์มี่หลังจากที่เอ็ดดี้ฮาวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้นะครับนิวคาสเซิลก็มีข่าวใกล้ปิดดีลกับลูคัสปาเกต้าและยังมีโอกาสได้ตัวสเวนบอตแมนอีกด้วย และล่าสุดนะครับนิวคาสเซิลก็กำลังจะปิดดีลกองหน้าอนาคตไกลจากแรงมาได้อีกคนนั่นก็คือทางฮูโก้ อิกิติเก้ สำหรับผลงานในฤดูกาลล่าสุดนะครับอิกิติเก้ลงสนามไป 27 นัดยิงไป 11 ประตูและทำอีก 5 แอสซิสต์ให้กับแรง และในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับฮูโก้ อิกิติเก้กันนะครับ อิกิติเก้นะครับปัจจุบันอายุ 19 ปีเขาเกิดที่แรงในประเทศฝรั่งเศสโดยครอบครัวของเขาย้ายถิ่นฐานมาจากประเทศแคเมรูน ในตอนเด็กครับอิกิติเก้เป็นเด็กที่มีรูปร่างผอมบางตัวเล็กและไม่สบายอยู่บ่อยๆทำให้ครอบครัวของเขาต้องพาไปเล่นฟุตบอลกับอะคาเดมี่แถวบ้านอย่างเกอร์มองติวอิลตอนเขาอายุ 5 ขวบ หลังจากที่อิติเก้ครับได้เริ่มเล่นฟุตบอลสุขภาพร่างกายของเขาก็ดีขึ้น และเขาเองก็พัฒนาฝีเท้าได้อย่างรวดเร็วเขามีทักษะที่ดีมีความไว จากเด็กตัวเล็กๆในวันแรกที่เข้ามาเขากลายเป็นนักเตะที่มีรูปร่างสูงยาว แถมมีสกิลลากเลื้อยและก็จบสกอร์ได้อย่างเฉียบคม จากนั้นนะครับฝีเท้าของเขาก็ไปเข้าตาทีมดังในบ้านเกิดอย่างแรง อิกิติเก้ในวัย 11 ขวบโดนแรงดึงตัวเข้าสู่ทีมเยาวชน จากนั้นมานะครับชีวิตของอิกิติเก้ก็ได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเขาได้เข้าสู่กระบวนการของนักฟุตบอลอาชีพซ้อมเป็นเวลากินอาหารตามหลักโภชนาการมีการเข้าเวทเทรนนิ่งเขามุ่งมั่นฝึกซ้อมจนในที่สุดครับอิกิติเก้ก็ถูกดันขึ้นมาสู่ทีมชุดสำรองของแรงในขณะที่เขาอายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้น และทางฮูโก้ อิกิติเก้ก็ระเบิดฟอร์มโหดออกมาด้วยการยิงไป 5 ประตูจากการลงเล่นไป 12 นัด จากนั้นฤดูกาลต่อมาครับเขาก็ได้รับโอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ในเกมลีกเอิงฝรั่งเศส อิกิติเก้ได้ลงเล่นไป 2 นัด ในเกมที่แพ้ลอริยองไป 1-3 และในเกมที่ชนะมองเปริเย่ไป 4-0 จากนั้นเขาก็ได้ขึ้นไปเป็นตัวสำรองให้กับทีมชุดใหญ่ และพอถึงตลาดเดือนมกราคมปี 2021 อิกิติเก้ก็โดนทางเวสเล่ทีมในลีกสูงสุดของเดนมาร์กยืมตัวไปใช้งาน อิกิติเก้ครับลงเล่นให้กับเวสเล่ไป 11 นัดทำไป 3 ประตู และก็ทำอีก 2 แอสซิสต์ โดยการไปเล่นกับเวสเล่ครับทำให้อิกิติเก้ได้พัฒนาฝีเท้าแบบก้าวกระโดด เขาถูกจับเล่นทั้งปีกซ้าย และก็กองหน้าตัวเป้า จนมาถึงในฤดูกาล 2021-2022 ครับ อิกิติเก้ก็ถูกทางออสการ์ กาเซีย ผู้จัดการทีมชาวสเปน ดึงตัวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของแรงแบบถาวร ซึ่งอิกิติเก้ก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจครับ เขาทำไปถึง 11 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงเล่นไป 27 นัด นับว่าเป็นสถิติที่ถือว่าดีเลยทีเดียวครับ และด้วยฟอร์มที่โดดเด่นแบบนี้ครับ ส่งผลให้อิกิติเก้ติดทีมชาติฝรั่งเศสชุด U20 ไปแล้วด้วย จากนี้ครับก็ต้องมารอดูกันละครับว่า อนาคตต่อไปของไอ้หนูอิกิติเก้จะเป็นอย่างไร และเขาจะก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ได้หรือไม่ และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของนิวคาสเซิ่ลเตรียมปิดดีลยอดแข้งพรสวรรค์แห่งลีกเอิงฮูโก้ อิกิติเก้ วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ